สวัสดีช่วงเช้าเช้าขมวดคลิปมาแล้วครับ คลิปเด่นคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสในโลกโซเชียล สองสาม วันนี้มีอะไรยังไงกันบ้าง เก็บเรียบเรียงแล้วนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนนี้เวลาตามประเทศไทย เก้านาฬิกาจุดศูนย์สามนาทีแหม ข่าวเด่นในกระแสโซเชียล channel ของเราพร้อมที่จะขมวดนำมาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในกระแสโซเชียล Facebook Twitter Instagram ในแพลตฟอร์มของ X หรือว่าในโลกของ TikTok และ YouTube แน่นอน channel ของเรานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในการรับชมและรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สองสาม วันมานี้ผมเชื่อว่าใครหลายคนอาจจะไม่ทราบ เรื่องเกี่ยวกับการทหารในประเทศของเรานะครับด้านการทหารก็อีกแบบหนึ่งด้านขวัญกำลังใจก็อีกแบบหนึ่งวันนี้ผมขอนำเสนอคลิปคลิปนี้นะครับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารไทย เราจะเห็นว่าทหารเขมรก็มีการสร้างขวัญกำลังใจแจกผ้ายงผ้ายันเอาพระมาส่งมาสวดนะครับก่อนไปเฝ้ารากมะม่วงของทหารกัมพูชาหรือว่าทหารเขมรหรือว่าทหารทละแวกนี่แหละนะครับแต่ก็นะครับเราก็ดูดูไปอย่างนั้นนะครับแต่มาสะดุดตาคลิปนี้ก็เป็นการเสริมขวัญกำลังใจนะครับทีแรกผมเห็นแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยไปทำอะไรยังไงนะครับก็เลยเข้ามาดูนะครับปรากฏว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารไทยและทหารแนวหน้าก่อนที่จะออกรบนะครับบริบทโดยรวมโดยทั่วไปนะครับนะครับเจ้าฟ้าหญิงนะครับทรงมอบเงินเดือนผมสรุปนะเจ้าฟ้าหญิงทรงมอบเงินเดือนของตัวเองให้ ทหารนะครับ เอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีก็ทรงมอบถุงพระราชทานนะครับเสบียงอะไรยังไงให้เนาะนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็น้อมรับเป็นคนไข้นะครับในสังกัดของพระองค์แล้วก็ที่สำคัญอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ก็เอ่อพระเทพนะครับพระเทพทรงมอบ สิ่งที่คนไทยเนี่ยนับถือสักการะบูชาก็คือพระเครื่องนะครับซึ่งเป็นขวัญกำลังใจในการออกรบซึ่งเอ่อก่อนหน้านี้นะครับครั้งเมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยพระราชทานพระเครื่องแบบนี้และมูลค่าทางการตลาด อยู่ในหลักประมาณ ห้าแสน เลยนะครับก่อนหน้าที่ออกไปราคาไม่กี่บาทนะครับราคาหลักร้อยหลักพันเนาะนะครับ ออกปุ๊บมีคนรับซื้อเลยหลักร้อยหลักพันเนาะนะครับแต่ปรากฏว่าณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับพระเครื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับชุดชุดนั้น ปรากฏว่ามูลค่าประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน ผมเชื่อว่านะครับเซียนพระต่างๆอาจจะมองกันเลยนะครับแม่รุ่นนี้นะครับที่ พระเทพนะครับมอบพระราชทานให้แนวหน้าของไทยในการศึกครั้งนี้อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะครับเพราะว่าไม่การันตีนะครับว่าจะได้รับความนิยมอะไรยังไงนะครับออกศึกแล้ว แนวหน้านะครับพระราชทานให้ ทหารแนวหน้า ออกรบแล้วก็ไปสร้างปฏิหงปฏิหารอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับแน่นอนนะครับแล้วก็เก็บความเอ่อ เก็บ ความคิดเห็นของเพื่อนๆในโลกโซเชียลซึ่งลงไปประมาณสักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับคือผมดูดูมาแล้วนะครับมีความคิดเห็นเยอะมาก สามพัน กว่าความคิดเห็น